วันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันจันทร์ ประจำวันที่ 19 มกราคม 2569 เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นการทำนายไพ่แบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด สิ่งที่ดีให้รับไปสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่ห้าไม้เท้ากลับหัว จะหมายถึงการทำงานความขัดแย้งอาจจะน้อยเพราะมีการยอมรับค่อนข้างมาก เน้นการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา ซึ่งอาจจะส่งผลให้งานที่ออกมา ไม่ดีนัก เพราะไม่ได้มีการร่วมมือกัน หาทางออก ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่อัศวินไม้เท้า ไพ่เองไม่ได้โดดเด่น ในเรื่องของการเงิน แต่จะหมายถึงโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามามอบโอกาส ให้การช่วยเหลือ แต่เป็นการช่วยเหลือในลักษณะการให้แนวคิดให้แนวทาง มอบงาน มอบโปรเจกต์ที่จะทำให้คุณได้เงินมา ก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะจ่ายในเรื่องของการเดินทาง หรือทำตามใจตนเองมากเกินไปในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่เก้าเหรียญกลับหัว จะหมายถึงความรู้สึกไม่มั่นคง คนในภาพนั้นขาดความมั่นคงในความรัก ความไม่พอใจที่อยู่คนเดียวเป็นโสดได้ และไม่โอเคกับความไม่ชัดเจนกับคนคุย ในสถานะคนคุยก็อาจหมายถึงว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้โดนมอง ยังไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้ ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องการแนะนำของไพ่คนที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่หกไม้เท้ากลับหัว จะหมายถึงอย่าให้ความล้มเหลวหรือความผิดหวังมากระทบต่อความมั่นใจในตนเอง การผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้เราเติบโต เรียนรู้จากประสบการณ์และใช้มันเป็นแรงผลักดันในเรื่องการปรับปรุงและพัฒนาตนเอง ควรเปิดใจรับคำแนะนำและการสนับสนุนจากคนรอบข้าง การเผชิญหน้ากับความจริงและการแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้คุณสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง คำแนะนำของไพ่คนที่เกิดวันจันทร์ ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์จะต้องระวังแม้ว่าเราจะรักษาร่างกายดีพยายามดูแล ร่างกายดีแต่ผลอาจจะไม่ได้เป็นอย่างไร อาจจะเกิดการรักษาหรือดูแลร่างกายอย่างผิดวิธี เช่นการออกกำลังกายมากเกินไปอาจจะทำให้คุณสุขภาพแย่ได้ ในมุมมองการรักษาก็อาจจะไม่ได้ผลตามที่หวังนะครับ ในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์